ค่ะสำหรับแนวคิดในเรื่องของ HA Forum ครั้งที่ 23 ครั้งนี้นะคะ ก็คือปีนี้เรามาในธีมในเรื่องของ Synergy for Safety and Well-being ก็คือเราจะมาร่วมมือกันนะคะเพื่อทำยังไงนะคะ ให้เกิดความปลอดภัยและเกิดสุขภาวะที่ดีสำหรับ 3P เราเลยนะคะ ก็คือ Patient Personnel แล้วก็ People อะค่ะสำหรับในงาน HA Forum ปีนี้เนี่ยค่ะมันเป็นปีที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าพวกเราอะห่างเหินจากการที่เรามารวมตัวกันในเรื่องของคุณภาพกันมาระยะหนึ่ง จากสถานการณ์โควิด ปีนี้ค่ะเป็นโอกาสอันดีค่ะที่สรพ.จะนำในเรื่องของเครื่องมือคุณภาพ แล้วก็มาตรฐานต่างๆ มาสร้างการเรียนรู้กับทุกๆ โรงพยาบาลนะคะ ทางโรงพยาบาลสุรินทร์เองนะคะ ก็ปีนี้เราก็ลงทะเบียนเข้าร่วมงาน แล้วเราก็อยากจะเชิญชวนโรงพยาบาลทุกๆท่านนะคะ สมาชิกทุกๆท่านที่มีใจรักในเรื่องของคุณภาพ มาพร้อมกันนะคะ มารวมตัวกันในงานนี้นะคะสำหรับโรงพยาบาลไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน วันนี้นะคะเราสามารถลงทะเบียนได้แล้วนะคะ ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ เรามาเจอกันในงาน HA Forum Synergy for Safety and Well-being ครั้งนี้นะคะ
ประชุมวิชาการประจำปี HA National Forum ครั้งที่ 23 ค่ะ ครั้งนี้มีธีมสำคัญที่ชวนพวกเรามาร่วมกันก็คือ Synergy for Safety and Well-being ค่ะ พบกันนะคะ